วันนี้เสนอเมนู หมูสามชั้นต้มโคกเจ้า หมูสามชั้นต้มโค้กค่ะ อันนี้หมูสามชั้นเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนเนอะ เสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราจะไปตุ๋นกับน้ำโค้ก หั่นต๋ามใจชอบเลยเจ้า ใผชอบใหญ่กว่านี้ก็ต๋ามใจ๋ <laughs> สมศรีก็จะหั่นประมาณนี้ แค่นี้ก็ปอละเจ้า สองคนผัวเมียเนาะ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะ ตำสามเกลอลงไปผัดเจ้า กระเทียม รากผักชี พริกไทย เอาไปผัดกับน้ำมันหื้อมันหอม เสร็จแล้วก็เอาหมูลงไปผัดเจ้า ไปผัดหื้อมันเหลืองๆหน่อยนะเจ้า มันจะได้หอมๆ ผัดไปเรื่อยๆ ให้มันเหลืองๆแบบนี้เลยนะเจ้า ให้มันเหลือง ให้มันเหลืองประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ สมศรี ความจริงแล้วสมศรีก็จะใส่กระทะ กระทะมีฝาปิด ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นหม้อแกงเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำโค้กลงไปเจ้า โค้กแดงๆนี่นะ ใส่ลงไปประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ปรุงซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เกลือนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ปิดฝาตุ๋นไว้ประมาณชั่วโมงนึ่งเจ้า อันนี้ตุ๋น 1 ชั่วโมงผ่านไป ไวเหมือนโกหก ใผจะเติมชูรส รสดีก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ อร่อยแล้วเจ้า เขาบอกอร่อยแล้ว ใส่น้ำจิ้มไปเลยเจ้า นัวๆ อื้อหือ เหมาะ สมศรีจิ้มแล้วมันอร่อยมาก ถ้าจะถามว่ามันหวานไหม มันไม่หวานนะคะ มันอร่อย ลองทำดูนะเจ้า อร่อย ถ้าใครไม่กินหมูก็สามารถทำไก่แทนได้เนาะ สะโพกไก่ น่องไก่ ขาไก่อะ ถ้าเป๋นหน้าอกไก่สมศรีว่าแล้วแต่เนาะ ถ้าคนบ่กิ๋นมันก็สามารถเอาหน้าอกไก่ได้ แต่สมศรีว่ามันกระด้างหน้าอกไก่อะ ใจ๊สะโพกไก่หรือว่าน่องไก่จะง่ายกว่า แต่ทุกครั้งสมศรีก็จะใจ๊ไก่เนาะ แต่ครั้งนี้อยากจะลองหมูดู ก็เลยทำเป็นหมูเจ้า อร่อยเหมือนกัน ไม่หวานนะคะ ลองทำดูเจ้า อร่อย ร้อน มันร้อน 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 เสร็จแล้วเจ้า น้ำจิ้มสามรสนะคะ
หมูต้มโคก
Yes.
โคก
โคก น้ำโค้ก
อ่า หมูต้มโคก
หมู
หมู
ต้มน้ำโค้ก
น้ำโค้ก
Yes. ลูกอร่อยไหม
Yeah, look very beautiful.
คนก็กิ๋น หมาก็กิ๋น กิ๋นพร้อมกั๋นวะ <laughs> อู้ อร่อยเหรอลูก ป๊าป๊า careful เผ็ด เผ็ดนะ
เผ็ด
เออ
เผ็ด
เผ็ดไหม
อร่อย That sauce very nice. Tastes like Thailand.
เออ That one, that one for fish. When we eat fish, you see ไหม We put that one.
Okay.
Lemon, sugar and
Tastes like คลองลาน
คล้ายๆ คลองลาน น้ำจิ้มสามรส น้ำจิ้มสามรส
น้ำจิ้มสามรส อร่อย I think it's good.
โอเค
Eat, honey.
อร่อยจริงๆ แหละ You eat, you eat. โอ้ everybody อร่อย Today food อร่อยเหรอลูก ทำไม for you. Okay. ป๊าป๊า also อร่อย ฟิฟี่อร่อยไหมลูก อู้ อร่อย for you เหรอ today ฮะ โอเค Good boy. อร่อยไม่อร่อยก็ดูเอานะคะ ดูเจคอบกิน อร่อยนะ หมูสามชั้นต้มโค้กนะคะ คุณสามีไปกินโค้ก <laughs> ทั้งนี้กับโค้ก ทั้งนี้กับโค้ก ฟิฟี่ก็อร่อย แอนสันก็อร่อย เห็นไหม ลุงซีก็จะกินเหมือนกันละ <laughs> เรามีตัวช่วย ดู ทำความสะอาดบ้านทั้งวันเลย กินก่อนกินข้าวนะเจ้า เม็ดหรือว่า 2 เม็ดก็ได้แล้วแต่เนาะ ส่วนสมศรีจะกินตอนเจ๊านะคะ กินตอนเจ๊า 2 เม็ด ตอนบ่ายนี่จะบางครั้งก็กินข้าว บางครั้งก็ไม่กินข้าวเนาะ ก็ยังได้บอกนั่นแหละ วันนี้กินหมูก็ต้องกินนะคะ ถ้าเรากินหมูกินมัน เราก็ต้องกินเจ้า มันช่วยลด มันจะช่วยเราได้นะคะ ขอยืมกำเด้อ <laughs> ขอยืมกำ นุ่มมาก ชอบชอบใช่ไหม
Mm.
ลูกอร่อยไหม นะ ขอจิ้มนิดเดียว
What do you think?
เด็ด อร่อย ฮัลโหลแอนตัน น้ำจิ้มอะ ราดเข้าไป แค่น้ำจิ้มก็อร่อยแล้วค่ะ หมู ผักชีมีกับก้านไหม โอ้บิ๊กบอย <laughs> เอ้ยแบบ บ้านนี้ทำกับข้าวอย่างเดียวนะคะ เพราะอย่าง เพราะว่าคุณจะขอบเขาไม่กินกับข้าวหลายอย่าง ใช่ไหม
What?
We make food only one thing. Not Thai people have many thing food.
Yeah. But
You not like that.
Yeah, I like, but when we eat, I not eat everything.
Yeah. แกชอบแต่เวลากินมันกินหมดไง แกก็เลย Yeah, we not eat everything, too much food ใช่ไหม
Mm, yeah.
เริ่มมันเข้าแล้วก่อน มา